น้องแหงมองตอมาตอนนองแหงมีการตัด okay. สินคน้องคนแงมาสตางมีระบม่เจร้ออาหารเอาตรเทุกคนต้งำ้นะาที่คอนเนสีม มี่าสต์มีกาสต์เนาะมีทีวีต้องทำพ้นหลาลยคนนะนี่ใ้่กาผงเขาจะมาบูมแย่นั้นก็ยาจะมีวิวแห่อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นวิวถนนเนาะหนึ่บอกหน้าเลยี่เวันนั้งเสียงเดี๋ยวไปเป็นยุงสภาพกันยามด เสอผ่านตนเดือดวันนี้เลยมีเก็บมีเก็บให้คุณทยามอะทุกคนคุยบ่อยาหานาารให้เองเขาจะเป็นแขมกันเออมาดูของน้ำแขหรับวัานี้น้นำมีต้นยางอาบน้ำให้ว้าวเอาเลยน่าขายเหรอนี่น้ำต้นยางอาบน้ำผู้สกคุลเป็นที่บุคอเ่างเีนยนสกูลเป็นยังไงเลยอาบน,น้ำเนาะ โอเคครับยังไเลยยิ่งสบายอ่ับเศ่าทุกคนเรานี่คือที่เขาเาาอขาทำกับการงานไดเจ็นอย่างดีอันนี้เห็นบรรยากาศในเช่าคือไะ้บุลาบนเอาเลยที่เขาเป็นบรร้ากาศในเช่ครูบรระากบบนี้อมาสุด ท,ทุกคนฟังขงกาอาหารเช้าจะเป็นอาหารเช้าของแขมซุซ้อ่อาข้าวต้มกระปุกุ๊ะเดียวนี่มีข้าวผัดอนี่เป็นข้าวผัดอาหารเช้า,ะาจะเริ่มต้นที่หกโมงครึ่งจนทอดนีปจีนกก้องค้นเปิหกโงคึ่งตอ,เอนเช้าจนทอดเจ้าโมู้าค่ะ โ่ะาะมีเยนส้มน้ำบีบโอเคอยู่จอราคาสามสี่สิบตารางต่อคืนตรงนี้เด็กาไหมฟังูนี่ยได้ทุกคนของเขาตอนตอนจางวินก็สิบตะราณน,นี้เนอะแล้วมีโทรศัพท์ให้เู้ใครยังแฮมมีเอ,เองบอกปิดให้น้องเปิดไวเลยเต่เขาจะเอามันออกมันจะันโบปิดให้ ปเ,เปไลยการเว้นการตัวเทื่นี้โักาค่รหวอางการฮอนไหลเรือยของจีนซิตี้